กันแดดนวัตกรรมไฮบริดที่เรียกว่ามาแรงตอนนี้เป็นกันแดดหน้าปางทิพย์เป็นเนื้อรองพื้นคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดีเยี่ยมมาก ไม่ติดแมสไม่ติดกระดาษเช็ดชู่ ยิ่ง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ยิ่งเราใช้นะในระหว่างวันยิ่งเหงื่อออกนะ น่าจะแบบมีความแบบฉ่ำวาวหน้าไม่หยา คือวันนี้ก็ทาเป็นแบบว่าทาออกแดดมาให้ดูเลยอ่ะเดี๋ยวมาลองดูแบบนึงเอ้ยฉีดน้ำมาเลย ฉีดให้มันเป็น เออฉีดมาเลย เออ กันแดดหน้าฉ่ำพอโอ้ยเขาตาเวอร์กันแดดหน้าฉ่ำวาวปางทิพย์คือ ตอนนี้พอก็ <laughs> พอให้พอก็ คือทูเออ หน้ามันแบบ เห็นปะน้ำมันเป็นเม็ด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 อย่างนี้เลยคือคือดูเปียกแล้ว แต่คือหน้ามันมันไม่หยา มันไม่เมคอัพมันไม่หายเลยเพราะตัวนี้เป็นเขาต้องบอกว่าเป็นกันแดดที่ดีเยี่ยมมากๆ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่ติดแมสไม่ติดกระดาษทิชชู่ไม่เชื่อใช่ไหมแป๊บนึงขอกระดาษทิชชู่หน่อยค่ะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูว่ามันไม่ไม่ติดกระดาษทิชชู่เลยคือมันไม่ติดแมสไงทุกคนแป๊บนึงนะ อ่ะ อันนี้คือห้ามตัดต่อคลิปนะคะ ทุกคนอันนี้คือ อันนี้คือไม่ใช่เนื้อ ห้าสี่สามสองหนึ่งอ่ะดูแป๊บหนึ่ง อ่ะแป๊บหนึ่งอ่ะเดี๋ยวฉีดมาอีกฉีดมาเลยค่ะสำหรับกันแดดตัวนี้นะคะ มา เออ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่ติดแมสไม่ติดกระดาษเช็ดชู่นวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่ากันกันแดดแบบไฮบริดพ่อ กันแดดไฮบริดทุกคนมาในขนาด สิบสอง กรัม ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยได้อะไรแป๊บหนึ่งทุกคนกระดาษเช็ดชู่เอากระดาษเช็ดชู่มา เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไม่ติดกระดาษเช็ดชู่เลย ทุกคน นี่ ทุกคนดู ออกมาแต่น้ำ